เพื่อเอาความจริงออกมาให้ชัดเจนว่ามีหนึ่งเดียวเท่านั้นมีตำรวจคนหนึ่งซึ่งเป็นนายตำรวจติดตามพลเอกสุรเชษฐ์และพวกจัดการขายทองคำน้ำหนัก 11,000 บาทพวกคุณเอาเงินไปจากไหนมาซื้อทองคำที่สำคัญแล้วเงินพวกนี้ไปไหนกันแน่นี่ไม่ใช่การแบล็กเมย์คุณถ้าตัวเองโดนดำเนินคดีก็จะพร้อมแฉออกมาให้ตายหมู่อย่าช้ารีบเผยมาแฉให้กระเทือนไปทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยยิ่งดีเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนี่เป็นความจริงที่มีหนึ่งเดียวนะครับ เรามาติดตามสถานะของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งวันนี้ตกเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินจากเว็บพนัน BNK Master ร่วมกับผู้ต้องหา 4 คนที่ถูกออกหมายจับเพื่อเอาความจริงออกมาให้ชัดเจนว่ามีหนึ่งเดียวเท่านั้นไม่ต้องไปฟังใครท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปฟังทนายของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานความจริงอยู่ที่นี่ศาลได้ให้พนักงานสอบสวนใช้การออกหมายเรียกแทนออกหมายจับเพราะศาลไม่ต้องการให้เกิดปัญหาตามมาที่มีคนตำแหน่งใหญ่เป็นถึงรองผบ.ตร.ถูกออกหมายจับซึ่งศาลพูดกับพนักงานสอบสวนที่ไปขอออกหมายจับว่าหากออกหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะทำให้เกิดวิกฤตศรัทธากับตำรวจการขอออกหมายจับผู้ต้องหาทั้ง 5 คนคณะผู้พิพากษาศาลอาญาได้พิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ต้องถูกกล่าวหาฟอกเงินในเว็บพนัน BNK Master ได้ร่วมกันทำผิดแบ่งหน้าที่กันที่พยานหลักฐานมีอยู่เชื่อได้ว่ากระทำผิดจริงตามที่พนักงานสอบสวนนครบาลเสนอมาจึงให้ออกหมายจับทั้ง 5 คนรวมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานด้วยแต่พอเสนอการพิจารณาถึงประธานคณะพิจารณาออกหมายก็เลยมีการแนะว่าให้ออกเป็นหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แทนเพราะจะมีค่าเท่ากันก็คือเมื่อออกหมายเรียกแล้วก็ต้องมาเมื่อมาแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหาก็เท่ากับตกเป็นจำเลยแต่ถ้าออกหมายเรียกแล้วไม่ยอมมาก็ขอหมายจับได้ละแต่จะช่วยรักษาภาพพจน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้การที่ไม่ออกหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ขณะนี้เป็นความจริงตามผมว่ามาไม่ได้แปลว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่ผิดท่านรองผบ.ตร.คนนี้เป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินแล้วถกเถียงกันมากคนที่มีออกหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มารับข้อกล่าวหาก็คือพนักงานสอบสวนในคดีนี้ซึ่งเท่าที่ทราบพนักงานสอบสวนจะดำเนินการต่อไปไม่จำเป็นต้องให้ผู้ใหญ่รองผบ.ตร.มาเซ็นเพราะคดีอาญาท่านผู้ชมครับคดีอาญาไม่แบ่งชนชั้นวรรณะและตำแหน่งแห่งที่ของคนคดีอาญาเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนคนออกหมายจะเป็นร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทก็ออกหมายเรียกพลเอกสุรเชษฐ์ได้เนื่องจากไม่ใช่เป็นการสอบสวนคดีวินัยที่ผู้น้อยจะสอบผู้ที่มียศสูงกว่าไม่ได้ส่วนประเด็นที่ทนายของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นายณัฐวิทย์เนติจารุโรจน์และนายวราชันเชื้อบ้านเกาะออกมาแถลงข่าวแก้ตัวบอกจะฟ้องพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบิ๊กเต่าจะฟ้องคนโน้นคนนี้แต่จริงๆแล้วผมจะเรียนให้ทราบนะครับท่านผู้ชม มีผู้ต้องการให้กำลังใจและสนับสนุนทีมงานตำรวจที่กล้าหาญพอที่จะทำเรื่องนี้และจะโดนฟ้องโดยมีการบริจาคเงินเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมเพื่อสู้คดีว่าจ้างทนายความเพื่อที่จะปกป้องการกระทำที่ถูกต้องตามกฎหมายหลังจากที่ถูกฟ้องเพราะว่าตำรวจพวกนี้จะต้องหาเงินออกค่าทนายเองพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานโปรดทราบด้วยตำรวจทุกคนที่ถูกคุณฟ้องจะมีทนายเข้ามาดูแลและสำนักงานทนายความที่จะมาดูแลคุณคือสำนักงานทนายความอรุณอมรินทร์หัวหน้าใหญ่ชื่อคุณสุวัฒน์อภัยภักดิ์น่าจะได้ยินชื่อนะครับพวกคุณคงจะรู้จักคุณสุวัฒน์ดีเรื่องนี้สนุกสนานแน่เพราะว่าในที่สุดแล้วก็จะมีการฟ้องกลับพวกคุณเช่นกันเพราะว่าตำรวจส่วนใหญ่นั้นทุกคนทำตามหน้าที่ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งใดๆทั้งสิ้นแล้วถึงที่สุดแล้วถ้าเขาไม่ผิดพวกคุณก็คอยรอรับหมายศาลข้อหาฟ้องเท็จได้เช่นกันมิหนำซ้ำแล้วคุณสุรเชษฐ์กับทีมทนายยังบอกด้วยว่าถ้าตัวเองโดนดำเนินคดีก็จะพร้อมแฉออกมาให้ตายหมู่โอ้นี่เป็นการแบล็กเมลกันเลยนะเนี่ยสะเทือนทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะฝั่งตนมีหลักฐานเรื่องเส้นทางการเงินถึงข้าราชการหลายคนเช่นกันคุณสุรเชษฐ์ครับอย่าช้ารีบเผยมาแฉให้หมดแฉให้กระเทือนไปทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยยิ่งดีเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนจะได้ล้างบางความชั่วตำรวจหิวแสงบางคนจะได้เห็นว่าเนื้อแท้ที่แท้จริงคือเป็นตำรวจที่ชั่วคุณรีบแถลงมาเลยดีกว่าถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ให้กับประเทศชาติและทำบุญให้ประชาชนคนไทยด้วยที่จะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณครับและผมเคยได้พูดหลายเรื่องหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับคุณสุรเชษฐ์หักพานผมบอกแล้วว่ามีการทำกันเป็นกระบวนการเชื่อมโยงกับการออกก่ออาชญากรรมอีกหลายต่อหลายเรื่องหลักฐานอะไรก็ตามไม่สำคัญเท่าเส้นทางการเงินก่อนหน้านั้นผมออกข่าวที่ช็อกสังคมไปแล้วในกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ใช้เงินบาปมาทำบุญเอาเงินบัญชีม้าโอนเข้าไปในเงินทำบุญของกฐินหลวงซึ่งคุณสุรเชษฐ์ครับผมเตือนคุณด้วยความหวังดีนะครับผู้ที่รู้เรื่องนี้ศึกษาแล้วมันน่าจะเข้าข่ายผิดมาตรา 112 นะครับคุณใจเย็นๆนะครับคุณสุรเชษฐ์ผมส่วนตัวนะครับผมไม่รู้อะไรทั้งสิ้นแต่ผมคิดว่ามาถึงคุณแน่นอนส่วนจะมาเมื่อไหร่มาหลังจากที่คุณดำเนินคดีไปแล้วและเอาเป็นหมัดน็อกให้คุณอีกทีหนึ่งผมไม่รู้แต่เรื่องเอาเงินบัญชีม้ามาทำบุญกฐินหลวงนั้นผิดมาตรา 112 อย่างแน่นอนที่สุดเพราะมีการโอนเงินบัญชีม้าตัวเมียนางเบญจวรรณนางสาวเบญจวรรณ 200,000 บาทก็ไปทำบุญจากนั้นก็ออกใบอนุโมทนาบัตรให้กับคุณด้วยเพื่อไปหักภาษีต่อนี่มันเป็นหลักฐานยิ่งกว่าหลักฐานอีกงานนี้นอกจากนี้ผมได้ข้อมูลว่ามีการฟอกเงินแบบคลาสสิกหรือดั้งเดิมของข้าราชการประจำข้าราชการการเมืองนักการเมืองรวมทั้งตำรวจทหารคือการฟอกเงินผ่านพระเครื่องการแจ้งบัญชีทรัพย์สินของพลเอกสุรเชษฐ์ที่แจ้งต่อปปช.นั้น มีนายอ้างเมืองชน ชื่อจริงชื่อนายสมภพไทยธีรเสถียรรองนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยได้ทำเอกสารชี้แจงปปช.แสดงที่มาว่าเงินมาจากการเป็นนายหน้าขายพระเครื่องจนมีรายได้อู้ฟู่เป็น10 ล้านซึ่งผมได้พูดไปแล้วในอาทิตย์ที่แล้วไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดส่วนนายอังจะพูดความจริงหรือให้การเท็จผมไม่รู้ขึ้นอยู่กับว่าในที่สุดแล้วปปช.ถ้าถูกจี้เรื่องนี้ซึ่งปปช.เดิมทีบอกว่าเป็นเงินที่ได้มาอย่างสุจริตท่านผู้ชมครับเงินสุจริตอะไรทำไมโอนกันเป็นเงินสดหมดเลยไม่มีหลักฐานท่านผู้ชมผมถามนายอังและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ว่าควรหรือไม่ควรที่จะเอาเรื่องนี้ไปร้องกับกรมสรรพากรแสดงคุณมีรายได้นี่ใช่ไหมก็ในเมื่อคุณอังเมืองชนยืนยันว่าได้จ่ายเงินพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไปเป็นค่านายหน้าเบ็ดเสร็จแล้วร่วม10 ล้านคำถามที่ควรจะถามกรมสรรพากรว่าเฮ้ย10 ล้านนี่คุณเสียภาษีหรือเปล่าและคุณอังเอาเงินสดไปซื้อพระอีกเพราะคุณบอกใช้เงินสดคุณอังเอาเงินมาจากไหนนั่นคือเวรกรรมวิบากกรรมที่คุณต้องเจออีกต่อไปตอนนี้เรามีข้อมูลหลักฐานคอมพิวเตอร์และเครื่องมือสื่อสารของพันตำรวจโทคริตปริยเกตมีหลักฐานใหม่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นและทราบต้องตกตะลึงมีตำรวจคนหนึ่งชื่อพันตำรวจตรีชานนท์อ่วมทรซึ่งเป็นนายตำรวจติดตามพลเอกสุรเชษฐ์และพวกตามหลักฐานที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของพันตำรวจโทปริยเกตลูกน้องคนสนิทคนที่รับเงินรับทองมาแล้วส่งต่อผ่องไปที่คนโน้นคนนี้ผ่องให้แม่ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้น้องพลเอกสุรเชษฐ์ซึ่งพลเอกสุรเชษฐ์ก็จะปฏิเสธอีกเหมือนกันว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้ลูกน้องทำเองแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าพลตำรวจตรีชานนท์อ่วมทรซึ่งเป็นนายตำรวจติดตามคุณพลเอกสุรเชษฐ์กับพวกจัดการขายทองคำน้ำหนักรวมท่านผู้ชมฟังให้ดีๆนะครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม 11,000 บาทถ้าเป็นสร้อยคอทองคำก็เป็นเท่ากับสร้อยคอทองคำหนักเส้นละบาท 11,000 เส้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2563 ตอนนั้นทองคำราคาบาทละ 24,000 เองน่าเสียดายครับคุณสุรเชษฐ์ถ้าลูกน้องคุณเอามาขายตอนนี้นี่ผมยังไม่ได้บอกคุณสุรเชษฐ์ขายนะถ้าพลตำรวจตรีชานนท์เอามาขายตอนนี้ก็จะได้บาทละ 37,000 บาทโอ้โหเพิ่มอีกตั้ง 13,000 บาทนะทำเป็นเล่นไปท่านผู้ชมลองคูณดูแล้วกันนะครับ 11,000 บาทคูณ 24,000 บาทเท่ากับได้เงินไป260 กว่าล้านบาทคือในช่วงระยะเวลาประมาณ1เดือนเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2563 ช่วงนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นผู้บัญชาการสตม.สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ขายทองคำแท่งล็อตแรกไปจำนวน 5 ครั้ง ครั้งแรก 26 กุมภาพันธ์นายตำรวจคนสนิทพลตำรวจตรีชานนท์อ่วมทรขายทองคำแท่งด้วยตัวเองให้กับห้างชื่อดังย่านเยาวราชชื่อห้างเส้งเฮงเป็นทองคำหนัก 3,000 บาทได้เงินไปครั้งนั้น 74,310,000 บาทครั้งที่ 2 ขายทองคำแท่งน้ำหนักเท่ากับครั้งแรกคือ 3,000 บาทขายได้ 73,980,000 บาททีนี้กลายเป็นนายวิชานนท์เป็นคนเอาไปขายครั้งที่ 3 ทองคำแท่งหนัก 2,100 บาทขายได้ 51,324,000 บาทให้นายวิชานนท์คนเดิมเอาไปขายครั้งที่ 4 ทองคำแท่งหนัก 1,000 บาทขายได้ 24,900,000 บาทให้วิชานนท์เอาไปขายเช่นกันครั้งที่ 5 ทองคำแท่งน้ำหนัก 1,000 บาทขายได้ 24,700,000 บาทเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งชื่อนโรดมเอาไปขายท่านผู้ชมครับคุณสุรเชษฐ์อาจจะอ้างว่าตัวเองไม่รู้เรื่องไม่ยากหรอกครับพันตำรวจตรีชานนท์ครับคุณติดคุกหัวโตแน่ถ้าคุณบอกเป็นทองคำของคุณคำถามคือคุณเอาเงินที่ไหนมาซื้อทองคำแบบนี้เงินที่คุณได้มีที่มาที่ไปไหมแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยรวมทั้งนายวิชานนท์ด้วยจะต้องถูกสอบถามเลยว่าเอาเงินที่ไหนมาซื้อทองคำอันนี้ไปต้องมีที่มาที่ไปของเงินแต่อนุมานได้ว่าคนพวกนี้เป็นคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอนุมานได้ไหมว่าถูกใช้มาแน่นอนคุณสุรเชษฐ์บอกว่าผมไม่รู้เรื่องไอ้พวกนี้มันเอามาขายเองก็เป็นหน้าที่ไอ้คนพวกนี้ต้องพิสูจน์ว่าพวกคุณเอาเงินไปจากไหนมาซื้อทองคำแบบนี้แล้วทองคำนี้ขายที่สำคัญแล้วเงินพวกนี้ไปไหนกันแน่คุณชานนท์ครับคุณเนี่ยกว่าจะได้เป็นตำรวจขึ้นมาเป็นยศพันตำรวจตรีหรือระดับสารวัตรนี้ไม่ใช่ง่ายๆชื่อเสียงเกียรติยศคุณตระกูลคุณจะเหลืออะไรให้เหลือรวมทองคำแท่งที่คนพวกคนใกล้ชิดสนิทสนมของพลตำรวจเอกลูกน้องพลเอกสุรเชษฐ์หักพานเอาไปขาย5ครั้งคิดเป็นจำนวนน้ำหนักเป็นบาท 10,100 บาทเป็นเงินประมาณ250 ล้านบาททุกครั้งเอาไปขายที่ร้านทองหัวเซ็งเฮงสาขาในผมรู้อย่าให้ผมพูดหมดเลยเดี๋ยวคุณจะตกกระจายเสียใจไปเปล่าๆแต่คุณเคยพูดกับพรรคพวกและบริวารคุณว่านี่เป็นทองคำของแม่ยายคุณหรือแม่ของดร.สิรินัดดาหักพานหรือคุณนายกุ๊บภรรยาสุดที่รักแสดงว่าแม่ยายของคุณเนี่ยรวยมากหรือไงถ้างั้นต้องสืบแม่ยายอีกทีดีไหมสัมภาษณ์แม่ยายเอาทองนี่มาจากไหนแล้วถ้าแม่ยายเอาทองนี่มาจากไหนก็ทำคำถามถามต่อไปเอาเงินที่ไหนไปซื้อทองคำอันนี้มันไม่ง่ายหรอกครับคุณสุรเชษฐ์นี่ไม่ใช่การแบล็กเมย์คุณเหมือนกับที่คุณกำลังจะแบล็กเมย์นายตำรวจผบ.ตร.เรื่องว่าคุณจะแฉเรื่องโน้นเรื่องนี้ไม่ใช่นี่เป็นความจริงที่มีหนึ่งเดียวนะครับนอกจากนั้นแล้วท่านผู้ชมครับยังมีการเทขายทองคำแท่งล็อตที่2อีกเดือนเมษายนและกรกฎาคม 2563 ขาย 7 ครั้งนายวิชานนท์คนเดิมวันที่ 8 เมษายน 2563 ขายทองคำหนักกว่า 600 บาท ครั้งที่ 2 20 เมษายน 2563 หนัก 170 บาท ขายได้ 4 ล้านกว่าบาท ทีนี้เปลี่ยนคนแล้วเอาชื่อนางสาวอุณาชยาเอาไปขายครั้งที่ 3 ขายได้ 20 บาท 515,000 บาท ให้นายวิชานนท์เอาไปขาย ครั้งที่ 4 ให้นางสาวอุณาชยาไปขาย ครั้งที่ 5 ให้พลตรีชายนอ่วมทรขายทองคำแท่งอีก 10 บาท ได้เงินมา 256,500 บาท ครั้งที่ 6 ให้นายวิชานนท์เอาไปขายหนัก 20 บาท ครั้งที่ 7 หนัก 5 บาท ให้นางสาวอุณาชยาไปขายคิดกันเล่นๆนะครับท่านผู้ชมทองคำนี้คนใกล้ชิดสนิทสนมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานขายทองคำแท่ง2ล็อตน้ำหนักรวมกว่า 10,945 บาทมูลค่า 470 ล้านบาทในสมัยนั้น 4 ปีที่แล้วผมเชื่อว่าทางทีมสืบสวนและสอบสวนกำลังสืบหาอยู่ว่าเงินที่ได้จากการขายทองคำนั้นจากบัญชีนายเวรของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มันวิ่งต่อไปบัญชีใครบ้างมันจะค่อยๆออกมาทีละดอกทีละดอกทีละดอกตัวพันตำรวจตรีชานนท์อ่วมทองซึ่งเป็นนายตำรวจติดตามพลเอกสุรเชษฐ์เหมือนเป็นเงาในปฏิบัติการบุกค้นเมื่อปลายปี 2566 ตำรวจชุดทำคดีออกหมายค้นบ้านหลังสโมสรตำรวจเดิมทีอ้างว่าเป็นบ้านของตัวเองแต่ตอนหลังยอมสารภาพว่าเป็นบ้านเช่าจากเสี่ยแตมอุดรท่านผู้ชมจำเสี่ยแตมอุดรได้หรือเปล่าเสี่ยแตมอุดรเป็นคนที่ไปให้การช่วยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่ปปช.เรื่องส่วยคาราโอเกะไงที่อ้างว่าเงินที่โอนโดยตรงเข้าบัญชีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นเป็นเงินที่ได้มาจากการปล่อยกู้นอกระบบและเป็นเงินที่จ่ายดอกเบี้ยมาจากเงินต้นน่าเสียดายที่ปปช.แม่งแกล้งโง่ไม่ถามว่าแล้วไอ้เงินต้นที่ให้กู้ไปเนี่ยมันยอดเท่าไหร่และเอาเงินมาจากไหนมาปล่อยกู้แล้วการเป็นตำรวจระดับผู้กำกับ3กม.นั้นการปล่อยเงินกู้นอกระบบนั้นมันผิดกฎหมายหรือเปล่าปปช.ในเรื่องนี้แม่งโคตรโง่เลยไม่ถามสักคำแล้วก็บอกว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นไม่ผิดหมายจับพันตำรวจตรีชานนท์นั้นพักอาศัยบ้านที่ซอยวิภาวดี60แล้วจับได้ในบ้านของพลเอกสุรเชษฐ์เองท่านผู้ชมครับพันตำรวจตรีชานนท์มีภาระต้องตอบคำถามแรกก่อนว่าก่อนจะขายทองไป 200-300 ล้านบาทคุณเอาเงินที่ไหนมาซื้อทองน้ำหนักตั้งหมื่นกว่าบาทท่านผู้ชมครับข้าราชการตำรวจต่อให้เป็นผบ.ตร.ก็ตามจะหาทองคำแท่งมหาศาลขนาดนี้มาจากไหนพ่อตาแม่ยายต่อให้ร่ำรวยขนาดไหนแต่ไหว้วานให้ลูกเขยเอาทอง 10,000 กว่าบาทไปขายภายในเวลาไม่กี่เดือนมันเป็นไปได้เลยนอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมครับพันตำรวจตรีชานนท์อ่วมทรยังเป็นหนึ่งใน8ตำรวจรอบเอวบิ๊กโจ๊กที่ถูกดำเนินคดีข้อหารับสวยเว็บพนันมินนี่และเว็บพนันอื่นด้วยพันตำรวจตรีชานนท์ไม่ใช่ตัวละครใหม่เลยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอนุมานได้ว่ามีเงินสกปรกจากที่ไหนแห่งหนึ่งไหลมายังเครือข่ายกระบวนการของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจัดการซื้อทองคำหรือฟอกเป็นเงินถูกกฎหมายใช่หรือเปล่าหรือว่าเป็นเงินที่นักธุรกิจที่ทำธุรกิจอยู่แล้วต้องการจะปกป้องตัวเองจากไม่ให้โดนสอบต้อง จ่ายเงินค่าวิ่งเต้นเป็นทองคำก็ย่อมเป็นไปได้ท่านผู้ชมความจริงที่มีหนึ่งเดียวอีกไม่นานความจริงก็จะโผล่มานะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม